I think that อ๋อทางทุลักทุเลมากทุกคน นี่นะครับ ต้องขี่มอไซค์มาถึงจะได้นะ ทางมันโหดมากทุกคน นี่ทุกคนถึงถ้ำน้ำลอดแล้วครับผม จะเป็นลำธารแบบนี้นะครับ แต่ว่าน้ำไม่มี ตรงป้ายบอกทางจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่เดิน นี่ตรง นี่ครับ เดินเลาะมา จะเป็นเนินหินใหญ่ๆแบบนี้นะทุกคน อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ <laughs> เราจะไปทางไหน This one. Yeah, there.
Is that it?
Yeah.
That.
ถ้ำ
While you're there, love, mark it, put it on your phone, the position.
Huh?
Put the position here on your phone.
You don't have internet. เราต้องปักหมุดไหม ตรงนี้จะเป็นตรงสิ้นสุดนะครับผม ถ้าใครไม่สะดวกลงช่องนี้แล้วก็ช่องตรงกลางนะครับ ทุกคนให้เดินมาลงช่องนี้ได้นะครับ กรณีน้ำไม่เยอะนะครับ นี่ช่องนี้จะสะดวกครับผมเนี่ยปีนก้อนหินตรงนั้นลงไปแล้วก็ลอดเข้าไปเลยครับ นี่ในส่วนของด้านใต้ บรรยากาศดีนะทุกคน นี่นะ นี่น้ำจะไหลตรงสุดนะ น้ำจะไหลตรงนี้มาตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันต้องได้ลอดเข้าไปเนี่ยทุกคน ถ้าใครไม่ลงข้างบนนั้นนะ จะได้ลอดเข้าไปตรงนี้นะ เข้ามาด้านใต้ แต่เวลามีน้ำน่าจะมาไม่ได้นะครับผม ให้ลงตรงนู้น น่าจะรอฝนตกให้ชุ่มฉ่ำกว่านี้ทุกคนนี้ น้ำอันน้อยนิดไหลลงมา ลงปากถ้ำตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับผม ข้างใต้นี้นะ เดี๋ยวลงปล่องนี้ทุกคน ปล่องรูนี้ นี่มีไม้อยู่
You wouldn't want to be going down here in the rain, would you?
No, if not have rain cannot have water, have a lot water. เดี๋ยวไปทุกคน ไปชมดิ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปก่อนเด้อ แล้วพบกันด้านล่าง <laughs> You wait me there. You want to come? เราลงมาถึงด้านในแล้วครับผม นี่ภายใต้นะครับ ทุกคนห้องใหญ่อยู่ แต่ว่าน้ำน้อย น้ำตกลงรู ไม่ใช่มีแต่อีสานใต้นะครับ อีสานเหนือก็มีนะ อีสานใต้จะอยู่อุบลราชธานีนะครับ อีสานเหนือหนองบัวลำภู อำเภอโนนสังนะครับ เดี๋ยวถ่ายฝั่งด้านนู้นให้ ทุกคนดู นี่ครับทุกคน จะมี3รูนะ3ปล่อง น้ำไม่เยอะครับผม อันนี้จะเป็นสุดแล้วนะครับทุกคน ไหลลงไป โขดหินตรงนู้นคือสุดแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายอีกด้านให้ท่านผู้ชมดู นี่นะครับ มันย้อนแสงเดี๋ยว แบบนี้เลย ข้างบนก็จะเป็นฝายกั้นน้ำไว้นะ โอ้ นุ่ม พลิก น้ำมาแล้วทุกคนนี่ เราสามารถเปิดน้ำได้นะครับ นี่โอ้ ถ้าไม่มีน้ำก็มาได้นะ เนี่ยมันจะมีก๊อกน้ำอยู่ เฮ้อว่ะ ต้องลงไปอีกครั้งนะครับทุกคน ฮึบ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปตอนนี้มีน้ำนะ น้ำมีแล้วนะครับผม <laughs> นั่นนะครับน้ำมาแล้วเดี๋ยวไปชมอีกครั้งด้านล่างนะนี่ คือถอดรองเท้าก่อน นี่ทุกคน สวยมาก เดี๋ยวจะเอาโดยรอบให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ผมเปิดน้ำมาแล้ว เป็นไงสวยไหมครับสวยอยู่ทุกคนผมว่า ไปกลับกันครับผม และนี่ก็คือ ถ้ำบาดาลนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย เดินทางกลับกันครับ นี่ ขึ้นไปเลย
มีทางลงไปก่อนนะ เขาเจ้าขึ้นมาเลยนะ สวยป่ะจ้ะ
งามอยู่ครับ <laughs> พี่เขาก็พี่อยู่นี่บ่
จ้าเกิดที่นี่
อ๋อมาก็มา
ต้นแบบนี้ แต่ว่าเกิดที่นี่ก็ว่าไป ไปอยู่ไปบ่
พี่ลงไปเบิ้งบ่ครับ อ๋อย้ำพี่กับพี่ปิดหน้าไหมครับ
ได้
ครับผม <laughs> นี่นักท่องเที่ยวก็มาแล้วทุกคนนี่ ลงไปเบิ้งครับ <laughs> งามอยู่
เอาเดี๋ยวไปเยี่ยมมา
นู่นกองน้ำอยู่ด้านบนนะครับทุกคน ฮะ นี่นักท่องเที่ยวลงไปละ โอเค โอเคเลยนะ ไป
You can turn the water.
โน่นไอเซลฮิมเลยนี่เราเดินมาถึงป้ายตรงนี้นะครับ800 เมตรทุกคน เฮ้ย80 เมตรถึงป้าย ทางไปถ้ำน้ำลอด80 เมตร ให้เราเดินไปทางนี้นะครับ นี่ เดินลงไปเลยตรงนี้ ขึ้นไปตรงนั้นนะครับตรงนู้น อยู่ตรงนู้นนะครับผม โอเค เดินทางกลับกันครับมันจอดรถไว้ด้านล่างนะ เพราะว่าไม่รู้ จอดรถไว้ด้านล่าง เดินขึ้นมาดูเพราะว่าทางมันเป็น ไม่สะดวกอะทุกคนต้อง จักรยานยนต์มาเท่านั้นนะครับมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถอีแท็กนะครับ รถไถนะครับ ถ้ารถกระบะ มันลำบากมาก นี่ถนน เป็นทรายแล้วก็ปะปนกับก้อนหินนะทุกคน ไปต่อ นี้ทางกลับนะครับ ทางที่เรามาทางเดียวกันแหละ ลอยครับ